ขนมครกอะเวลาเขาทำอะเขาต้องทำร้อนๆแบบนี้แหละแม่ แม่ดูสิ
นี่แกงแกงไก่อะไรนะ
เออเป็นมัสมั่นค่ะ
มัสมั่น
เชื้อไวรัสตัวใหม่มาที่อังกฤษก็เลยออกกฎบังคับให้ใส่หน้ากาก
ค่ะ วันนี้เราไปตลาดไหนกันคะ
ที่ Borough Market ค่ะ
Borough Market ตามกันไปค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่คือบริเวณบรรยากาศนะคะ ตรงข้ามกับสถานีลอนดอนบริดจ์นะคะ ก็จะอยู่ตรงตีนสะพานนะคะ ก็จะมีตลาด Borough Market นะคะ ด้านหน้าที่เห็นอยู่คือสาวสวยนะคะ รวยเสน่ห์น้องปารูนะคะ รูฟิตค่ะ ปารูรูฟิตนะคะ กับกระเป๋าชาแนลนะคะ กระเป๋าชาแนลแมวยังมองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินกันไปอ่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ค่อนข้าง หนาวนะคะ
ก็จะมากินขนมครกไง
เขาอยากมากินขนมครก ไม่ มันไม่ได้อยู่ตรงรูนี้พี่เก๋มันย้ายอีกฝั่ง อุ้ยดูสิ
ไม่น่ากิน
น่ากินมากแม่ ไปล่ะ
ก็วันนั้นไงแม่ที่เราเราเดินผ่าน
ดูดิ ค็อกทงค็อกเทล เดี๋ยวชิมไวน์
เหมือนน้ำผลไม้ เพราะฉันอยู่ร้านไทยเมื่อก่อนฉันก็ต้มกินกัน
อุ้ยอร่อยมากท่านผู้ชมค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบ ใส่
เหมือนน้ำกระเจี๊ยบเพื่อนๆเออ
เออ
ใส่น้ำตาลใส่ cinnamon star seed
เหมือนน้ำกระเจี๊ยบใส่แอลกอฮอล์ใส่เหล้า
พี่ปารูเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเนาะเหมือนน้ำกระเจี๊ยบอ่ะแม่อ่ะแม่รีวิวหน่อยรีวิวแล้วให้ท่านผู้ชมดู
ใส่ส้ม ใช่อร่อย
เหมือนน้ำกระเจี๊ยบใส่แอลกอฮอล์
เหมือนอะไรแม่
ค่ะแม่
อร่อย
ไปลองเลมอนอีกเออไป
เหมือนน้ำกระเจี๊ยบเนาะ
ใช่
ไปลองมะนาวอีก
อร่อย
มันจะมีแต่ช่วงคริสต์มาส
ไปลองเลมอนอีกนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลองอันอื่นก่อนไปค่ะ
เออไปลองอีก
รู้แล้ว
นี่นะคะ มาบริเวณตลาดนะท่านผู้ชม ขายเห็ดขาย
เห็นไหมน่ะตะแกรงไปทางนี้ตามไปทาง
ไปทางนี้แม่
ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ไม่ขาย
ตลาดนะคะ วันนี้มันดูเงียบๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ เวิ้งว้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของ หน้าหนาวแล้วนะคะ อกสาวันไหว
ก็วงวานวงวาน
เนี่ยคนมาต่อคิวร้าน อันนี้เป็นร้านขายโดนัทใช่ไหม ขายขนม มันจะอยู่ตรงนี้แม่ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่ผลหมากรากไม้แม่ดูสิ อันนี้ลูกฟิกค่ะ ลูกมะ ลูกมะเดื่อใช่ไหมอันนี้เขาเรียกลูกมะเดื่อใช่ไหมคะภาษาไทย
น่าจะใช่นะน่าจะใช่ใช่
ลูกมะเดื่อ
ภาษาไทยก็มาดื้อที่นี่ก็อะไรนะเส้นฟู้ดเอ้ยไม่ใช่
fig fig ลูก fig อุ้ยแม่ดูสิปลา ปลาสดสด แม่ปลา
หอยนางรมใช่ไหมกินกับไวน์
ไปร้านไทยก่อนเดี๋ยวเขามาเดี๋ยว
ไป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 
มาปะ
ขนมครก ผัดไทย นี่ไงแม่ขนมคงขนมครก
นี่ไงขนม
อ๋อผัดไทยเขาเลยจึ้งมาก
วายหรอ
เครื่องดื่มร้อนๆเหรอ
ตายแล้ว
เห็นไหมนี่นะคะ
โอ้ยกินหนึ่งกลับบ้านหนึ่ง โอ้ยตายแล้วฉันกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกินอีก
เขาเขาอร่อยทุกอย่างเลยแม่ครั้งที่แล้วหนูมา
เอาผัดไทยกุ้งไก่กับกุ้งบด
มาคุณพี่
พี่นาเอาเอารีวิวให้หนูดูด้วย อร่อยไหมแม่
อร่อย
หนูบอกแล้วว่าร้านเขาทำอร่อย หนูขอชิมด้วยได้ไหมคะ
เอาช้อนใหม่
เอาช้อนใหม่เอาช้อนใหม่
แล้วกินตรงไหนอะแก
ไม่เดี๋ยวเราหาที่นั่งได้แม่
กินตรงนี้เลยเนาะ
อ๋อนั่งข้างบนนี้ก็ได้ค่ะถ้าตรงนี้จะยืน
นี่แกงไก่ นี่แกงแกงไก่อะไรนะ
เออเป็นมัสมั่นค่ะ
มัสมั่น
อร่อยมากแม่ นี่ดูค่ะ ขนมครกขนมครกอะเวลาเขาทำอะเขาต้องทำร้อนๆแบบเนี้ยแหละแม่ หนูเอาผัดผัดไทย เอ่อ
ผัดไทยอะไรคะ
ผัดไทย mix อะค่ะ
Chicken and prawn เนาะ
ค่ะ
พี่วอยมีหนึ่งที่นะ
ค่ะ
ผัดไทยแล้วค่อยเอามาไทย
จ้าโบจ้ะ
พี่เก๋อิ่มเหรอ
ผมไม่อยากกินขนมมากกว่ากินขนมน่ารักหรอ
แต่ของเขาอร่อยนะ
ไม่แต่มันขนม
ใช่ โอ้ เดี๋ยวหนูไปดู เราเราไปดูร้านนี้ เราเราไปดูร้านนี้เขาอีกเนี่ย
อร่อยนะมูวายอร่อยเนาะ
เอาไปสิ
แม่อยากดูไหมร้านเนี้ย เดี๋ยวเราไปเราเราไปแวะดูร้านเขาร้านใหม่ของของพี่นิว
เอาอยู่ตรงไหนอะแล้วไปแล้วไปละ
เดี๋ยวเราไปดูวันนั้นแกชวนหนูไปอยู่แต่ว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้มา เดี๋ยวดูสิ
ไอ้ดู
เขายอดละแม่ เขายอดละแม่ แม่ดูสิ
ก็
แม่แม่กลับไทยแม่ต้องแม่แม่ต้องซื้อเตา เตาพกเตากลับมาด้วย
แม่ไปแม่ไปดู
พี่พี่เกดรู้ไหมว่าอะไรหนูนึกถึงไข่นกกระทา หนูอยากกินมากไข่นกกระทาลุมๆอะเนาะ
เออน่ากินก็ทำสิ
เออ
ให้เขาเขาเขาแต่เราทำทำเองก็ได้มันติด
ต้องไปหาเตามาสิแม่
ทอดไม่ใช่หรอแดก
ไม่เขาใส่แบบนี้แหละ หยอดแบบนี้แหละ
ใช่หรอทอดปะ
ใช่
ค่ะอย่างแบบเนี้ยค่ะ
หยอดแบบนี้ค่ะ
แล้วที่เคลือบน้ำตาลนะนะ
แต่ก่อนก็ขายนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ขายละ
ไข่นกกระทาใช่ไหม
มันวุ่นวายเนาะหลายขั้น
ใช่
คุณพี่นี่คุณคุณพี่นี่เป็นญาติกับพี่นิวใช่ไหมคะอ๋อ
ตอน
ขายจ้ะ เออจ่ายรวมกันไหมขนมครกกับไอ้มะม่วง
เออ เขา เอารวมกันค่ะ
ของหนูมารวมเหรอครับลูก
โอเคขนมครกสองมะม่วงหนึ่งนะ
ค่ะ
ฉันสั่งอะไร
หนูสั่งผัดไทย
ใช่ไหม ที่นี่เห็นที่เห็นมีกะเพราด้วยเหรอ
มีมีวันนี้ไม่มีกะเพราไหมคะ วันนี้ไม่มีกะเพราค่ะ
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
อ่า อันนี้ที่เก็บนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูซิไปดูผัดไทยซิไปดูผัดไทยซิ ไปดูผัดไทยซิ
อ่าได้แล้วค่ะ
เอาทุกอย่างหมดเลยค่ะ
พริกอยู่นี่นะใส่เองนะ
ค่ะ
เยอะหรือน้อย
ดูสิท่านผู้ชมค่ะ น่ากินมาก ต้องใส่แน่นๆค่ะ สิบปอนด์ค่ะ หรือว่าประมาณสี่ร้อย อ่า สามสิบ สี่ร้อยสี่สิบบาทนะคะ ตามแต่เยอะมากแน่นมากกุ้งเขาตัวใหญ่ ได้ใจมากค่ะ ชิมด้วยกัน
ผัดไทยอร่อย
แน่นมากแม่
แม่กินกุ้งไปดิ อืม ชิมสิมีตั้งหลายตัว
อร่อย
ดูความจึ้ง
แม่ตรงกลาง
ดูความจึ้ง
อุ้ยโบตันสวยเหมือน
มันไม่ค่อยเข้มข้น
สวยสวย
โบตันเนาะ
ก็สไตล์ก็กินได้ต้องมี น้ำเอาต้องมีน้ำปลา
อะไรนะ โบตันสวยเนาะ อันนี้ก็ได้ ไปเก็บก่อน
ท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้มันเก็บง่ายกว่าไง
อีกร้านหนึ่งของเขาอะรู้สึกว่าจะมีลอดช่องขายด้วยนะ
แต่แม่มันเก็บง่ายกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวขีด
จะไปดูไหมแม่ร้านร้านอีกร้านหนึ่งเขาอะมันอยู่ตรงนี้เองตรงหัวมุม
เยี่ยม อ่ะรีวิวรีวิวเอาไปรีวิวก่อนไหม
รีวิวสิ
เคยรีวิวไปแล้วแม่
แต่เขาทำไม่ค่อยแตก
แม่กินเลยเดี๋ยวมันมันต้องกินร้อนๆท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง
อ่ะมันไม่ค่อยแตก
เขาต้องมีไส้ข้าวโพดข้าวโพดเนาะ
ขนมครก
ไม่หน้าไม่ค่อยแตก หน้าด้าน
ขนมครกอะถ้าปล่อยให้เย็นมันไม่อร่อยเพี้ยนนะ
อืม
อยากกินนั่นไหมขนมครกเจ๊แขกแหกปากอะ เออโยนโยนใส่ใส่โยนโยน
ไม่กินนะ
เออ
ใส่ใส่แน่นๆ
ที่ทำน่ากินน้องเนยอ่ะ
นางทำน่ากินนะ
ได้อยู่แม่
เขาทำน้ำไว้แล้วดีนะ
ผัวไปได้ไหม พาผัวไปด้วยกินไปด้วยได้ไหม
อะไร
หัวพี่นาง
เออผมหล่อ
หัว
ผัวน้อง
โอ้ยมันได้ใจจริง
ขนมครกอร่อย
ได้อยู่
ๆผัดไทยร้านเจ๊
แม่ชิมมันสมันยัง
อร่อยเลย เขาทำน้ำไว้ให้เราพวกนั้นก็เลยไม่ต้องทำอะไรเนาะ
อะไรผัดไทยอ่ะ
อืม
อืม
ผัดไทยต้องทำน้ำไว้แล้วไม่งั้นไม่ทัน
นั่นไงเขาทำใส่นั่นมาแล้วเขาก็ให้คนผัดฝรั่งผัดก็ได้อะไรผัดก็ได้
มันต้องผสมอยู่แล้วนะแม่เนาะน้ำผัดไทย
น้ำผัดไทยต้องตีมาอยู่แล้ว
ก็ใครทำใครทำน้ำผัดไทยอร่อยก็คือขายดี
อ่า
ไม่แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นพี่เก๋บางร้านน่ะ เส้นบงด้วย
เพื่อนอืม
เส้นแฉะบางร้านน่ะนะที่หนูหนูเคยไปรีวิวตรงแฮมเมอร์สมิธน่ะ แขกอินเดียผัดเส้นแฉะมาก
นางก็ต้องผัดเป็นนะเนาะ พวกนี้ก็ต้องผัดเป็นด้วยใช่ไหม
ใช่
กี่นาทีนาทีเขาต้องสอนไว้เนาะ
เขาก็ต้อง train นะแม่ แล้วอีกอย่างซอสผัดไทยมันต้องถึงนะ มันจะต้องมีความเป็นมะขามเปียกด้วยนะแม่
ก็ใส่สามช้อนใส่ห้าช้อน
อืมอันนี้อร่อย
อากิน
เออพริกเผ็ดว่ะแม่
พริกเลือดเนาะ
เออ
กูอยากเอากลับแต่กูก็ขี้เกียจถือว่ะ
เออชิมให้มันหายอยากไปเลยแม่
ขนมครกอร่อย
เอากลับ
อร่อยไหม
หนูยังอยากเปิดร้านขายอาหารแบบนี้เลย
ขนมครกได้อยู่หอมอยู่
เดียนนาน่าจะเปิดร้านขายอาหารแบบเนี้ย
หอมกะทินะ
หอมกะทิอ่ะเขากิน
ทำเป็นหม้อราดอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่แต่เขียวหวานแกงแดงมันมันเกิดนะพี่น้ำ
มันนะ ใช่
ดังนั้นถ้าเราจะทำแกงอะไรแบบนั้น เราก็ต้องดูแบบว่าเออเนาะ
รู้แต่ว่าฝรั่งเยอะเขากินแค่นั้น
ถูกๆอ่ะห้าบาท ถูกปะล่ะ
แกงเขียวแกงแดงมัสมั่นพะแนงอ่ะฝรั่งชอบ
ขนมจีนมันก็ชอบนะ
คนที่ทำอยู่ร้านไทยไม่รู้ฝรั่งสั่งไม่กี่อย่าง
จริงปิงเราอย่างเนี้ย
ซึ่งเราทำเองค่ะ
ปอเปี๊ยะ ปิงโลต้นทุนต้นทุน
แม่มัน มันโอเคนะมันได้
ต้มข่าก็ได้ ตักเป็นหม้อๆอย่างเงี้ย
ให้เยอะเหมือนกันนะสิบปอนด์
เยอะนะแม่
อันนี้สิบใช่ไหมสิบหนึ่งเก้า
เยอะ เยอะนะเนี่ย
แล้วเขาใช้กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไหมใช่ถูกต้อง
ใช่กุ้งตัวใหญ่
ไม่แพงนะพี่กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อไม่แพงสิบปอนด์
ไม่แพงอืม
น้ำกินอีก
แล้วไหนค่าเช่าเขาอีกล่ะ ตรงนี้ด้วย
เนาะ
แพงไหมค่าเช่า
แต่เส้นอร่อยว่ะแม่เส้นนุ่มมากเหนียวมาก
กลับบ้านหนึ่ง กลับบ้านหนึ่งกลับบ้านหนึ่งอันนี้ไม่เอาเพราะร้อนไม่ร้อนอันนี้ไปอุ่นได้อุ่นได้ เนาะ
อืม
ขนมครกมันอุ่นไม่ได้
อร่อย
มันต้องกินเลย
ก็อันนี้กับอันนี้อุ่นได้ เมื่อก่อนนี่เขามีหน้าข้าวโพดข้าวโพดหน้าอะไรด้วยนี่
มี เออ น่าจะขายแบบว่า กระเทยน่าจะทำน่าจะมีร้านกระเทยเนาะ
ถ้ายำต้องขายหรือว่าให้พวกกะหรี่
อืม
ใช่
พวกยำพวกกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะขายดีมากเลยนะ
เพราะตามบ้านเลยค่ะนั้นน่ะ
ต้มตำไทย
อืม
ครกเล็กๆกุกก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 
แยกไง แยกน้ำ ไปถึงคุกได้เลย
ไม่ฝรั่งก็กินอยู่นะส้มตำอะเนาะ
อยู่
ตำทำเก่งๆตำแป๊บเดียวนะแม่เนาะโคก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 ยืดละก็ห้าปอนด์ห้าปอนด์เนาะ
อืม
เนาะ
ตำผลไม้ฝรั่งก็กินพวกวีแกนน่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำปลาใช้เป็นอย่างอื่นแทน
อืมใช่ น้ำปลาไม่รอด
รู้แต่กูอิ่ม
ใช้เป็นไอ้นั่นก็ได้ซีอิ๊วโอ้แต่ซีอิ๊วมันก็ไม่เข้ากันอีกเนาะ
แม่ไม่กินลาหนูจะหมดเนี่ยอุ๊ย
เออ
อุ๊ยรอ
มีต้องเยอะเพื่อกินหน่อยสิผัดไทยกับน้ำ
เออเดี๋ยวกิน อันนี้น่ารักอ่ะ คือเขาไม่ขายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันมีไข่หมดเลย
อ๋อเขาเขาเนาะเขาขายขายขาย
เขามีร้านเขามีร้านข่าวพี่น้ำ
พาส ใช่ไหมล่ะ
จึ้งอยู่นะแม่
อร่อย
ไม่มีใครกินหรอ
งั้นกิน
อันนี้ก็อร่อยนะชอบ
อร่อยมากค่ะ
มึงเอากลับบ้านดีไหมวะ ถ้าแม่
สั่งไปสิ
อ้วนนะ แต่คืนนี้จะกินอะไรกลัวจะไม่ถึงคืนนี้สิ
เออ
กลับไปก็แดกเลย
แบบทิชชู่ก่อนนะแม่
กินอีกสิ
อีดอกกินหวานกินเค็มก็สลับกันมั่วหมดแล้วกูเนี่ยกินสิ
อืมไม่ชอบ
น้ำหูน้ำตาไหลเลยหนู
อาใช่ห
พริก
พริก
ลอนไม่หวาน
พริกเผ็ดใช่ไหมพริกเผ็ดนะ
นางเลิศ
อร่อย
พริกนางเลิศ
พริกนั่งเลิศ
เส้นนางก็เลิศนะ
เส้นนางเส้นนางอร่อย
ไม่พี่เกดครั้งที่เราได้เดินมาตรงนี้ปะ
มามันเป็ด
มาแต่เขาปิด
อืม
มันไม่มีอะไรแล้ว
กินเลยกุ้งอ่ะกินเลย
มันเลยกูกินมันมัน
อืมกุ้งก็อร่อย
กินในไก่ไก่ ไอ้ที่ดอกขนมครกอร่อย
ชอบเหรอไม่ชอบอันนี้มากกว่า
นี่ไงแม่
นี่ว่าเมื่อก่อนขนมครกอร่อยกว่านี้นะ อร่อยกว่านี้เนาะ เมื่อก่อน
เขามีหน้าไอ้นั่นด้วยไม่ใช่เหรอหน้าต้นหอมใช่ไหมล่ะ อันนี้หน้างาใช่ไหม
อ่า เขาต้องเทให้มันแตกเขาเผาอีกเยอะกว่านี้ เนาะ
มันจะได้มีเส้นในนั้นกรอบมันไง
กรอบๆได้
ย่าหนูอะทำกับบ้าบิน ขนมบ้าบินอืมย่า
อืม ขนมมันเป็นขนมบัวใบบัว
เออนี่
โอ้พูดแล้วอยากกินนะ
เคยเห็นอยู่นะเนี่ยหมวย
ใช่ไหม
พี่เอ๋เคยกินใช่ปะขนมใบบัวอือหือชอบมากอร่อย
ชอบมาก
มัน
อ้วนมากอีกอ่ะ
มันออกมันๆนะนะ แล้วมันดูด
แป้งทอดนี่อี
เขียว
แล้วมันเออ
ดอก
เขียวใบเตยหอมใบเตย
แล้วมันดูดน้ำมันด้วยนะ
จะดูน้ำมัน
ดูเขาให้เครื่องเยอะอยู่นะ
มีอะไร
ให้เยอะไก่เก่งว่าให้เยอะ
เออชิ้นหนึ่งไฟอยู่เนี่ย
อันนั้นก็อร่อยไออะไรอะ ขนมเบื้องยวน
ไหนอ่ะ
มันไม่มีอะดิแม่
ขนมพยอสมัยก่อนเนาะ
อืม
กินกับน้ำอาจาด
อืม
โอ้ยเขาเขาให้พอแบบว่าเรากินแบบว่าไม่ต้องอิ่มมากพอแอะ
ก็ไปไหนต่อ
เอาไวน์ โอเคนะแม่มันมันโอเคนะมันไม่เมานะ
แชมป์ก็ได้ไปร้านขายของไทย
เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
ร้านเขาเนี่ยจะขายของไทย
กินก่อนไม่ต้องรีบ
อุ้ยงั้นงั้นร้านนู้นเขาต้องมีเมนูเหมือนเดิมสิ
เขาเขาจะขายเป็นพวกของไทย เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตไทยแต่เขามีของหลายอย่างมากแม่
อ๋อ
งั้นไม่ต้องขนกลับเลยอีดอกเผื่อไปได้ของตรงนั้น
เออกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะกิน จะกินแล้วค่อยมาใหม่เนาะ
กินให้หมด
อันนี้เท่าไหร่แสนแชม
อ่ะ
ประมาณยี่ห้าสามสิบ
ก็โอเคนะ
ไม่รู้กันนะ
เนาะ มีมีหลายลายใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อกลับ
มีเยอะมาก ผลไม้แล้วก็ดอกไม้
อืม ร้านไหน
ตรงตลาดแคมดันน่ะพี่ มันต้องเดินมันมันจะอยู่ข้าง
ขุน
อ๋อ
บน
แถวแถวที่ว่าเขาขายพวกของเก่าพวกอะไรได้ใช่
เนาะ ขุนไมโครเวฟก็ไม่อร่อย
ใช
ไหมอ๋อเคยไปอยู่ตรงตรง
่
อะไร
ตรงข้ามสะพานนั่นนะ
ใช่ อันนี้เขาเป็น handmade เลยนะ
พูดคุณไหม
อุ้ยเลิศอ่ะ
เนาะ
อืม ของคนขายทำเองเลย
คุณแม่เส้น <laughs> เส้น นี่ฉันเข้าไปแล้วเหรอนะ แล้วทีเนี้ยมันมันมัน มันมันเป็นร้านอุ้ยร้าน handmade เยอะอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
ก็ต้องเดินเอาอ่ะ
ใช่อุ้ยสวยอันนี้อันนี้ตอบโจทย์กว่าแม่ใช่
ใช่นี่ชอบมากเห็นเมื่อกี้อุ๊ยเห็นตั้งหลายทีแล้วแต่นี่นี่คิดว่ามันเป็นลายแต่ดูวันนี้เห็นแล้วเอ๊ะอีดอกมันเหมือนของจริงก็เลยถามว่ามันของจริงใช่ไหม
อันนี้มีขนอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่ก็มีมีผลไม้ทุกชนิดเลยฮะ
โหรอ
เนี่ยเขาเอามะนาวไปอบให้แห้งก่อนเนี่ย
ไปไหมแม่
ก็ได้แล้ววันเดี๋ยวไปกินซีซ่าเราก็ซื้อสิ
เออเนาะไปกินซีซ่ากันไหมแม่เนาะ
จะวันนี้เลยเหรออีดอก